กราบทักทายสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ที่น่าฮักทุกทุกคนเนาะแบบว่าอยู่ฝั่งไทยฝั่งลาวหรือว่าอยู่ทุกทั่วมุมโลกเนาะ มื้อนี้ก็มาเบิ่งบรรยากาศ
มัดเข้าก็ไหวอยู่ได้พี่น้องเอ้ย
มัดข้าวพี่น้อง
แล้วก็สิเดือแล้วเบา
มัดข้าวตอนสวยๆเนาะ มีสาวมีน้อยมีเนาะมีมีน้อยสาวผู้ไทยแน่มามัดแล้วก็บุญมาแล้วก็บุญมีเนาะ โอ้มีน้อยก็มัดเป็นนะพี่น้องเอ้ยนี่ อ๋อมัดบล็อกใหญ่บ่มีน้อย
มาโหมัดใหญ่ๆได้พี่น้องก็ยังบ่แล้วไว้
แพ้อยู่บ่เนาะย่อแพ้อยู่บ่เนาะ
โอ้ยเฮ็ดกรรมใหญ่ๆเลยพี่น้องเอ้ย
โอ้สามีน้อยนี่เกี่ยวข้าวก็เก่งนะพี่น้องมัดข้าวก็เป็นเนาะ
อืม
แดดกับบ่ย่านเพิ่นว่า
หลังคือฟ้าหน้าคือดินได้พี่น้อง
เกี่ยวข้าวกลางคืนก็บ่ได้แต่ฮอดหัวโคมเลยเนาะเกี่ยวเลยโลดเว้าโยบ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 มีน้อยล่ะ
แบบว่า คนบ่ธรรมดาหั้นนะพี่น้อง น้องมันคนบ่ธรรมดาบ่แม่นได้คนธรรมดากันเนาะ
คาดว่าสิให้แล้ว มื้อนี้ละพี่น้องเอ้ย บุกเป็นบุกเนาะแดดก็เริ่มกล้ามาละ ตอนนี้ก็ตอนเที่ยงแล้วพี่น้องเนาะพักผ่อนเนาะ พักผ่อนมาหากินข้าวกินน้ำก่อนพี่น้อง มื้อนี้สิมีเมนูแกงหน่อไม้กินนะพี่น้องนะ แม่เสียมีน้อยหาหน่อไม้มาแกงเนาะ สิไป ขึ้นไปหาขุดกระปูแดงมาใส่พี่น้อง พี่น้อง กระปูแดงก็อยู่แค่โมยละ
มาคิดดิบกับนี่
โอ้ได้หลายเนาะหน่อไม้เนาะ
อยู่
โอ้เต็มคู่คู่น้อยพี่น้อง พอดีแกงกินง่าย
ยังแต่เฮือนลายก็นี้
ไปขุดจิโร่ขุดกระปูแดงมาใช่
ไปไหมไปดู
ทำข้าวเบอร์พี่น้องเนาะ แล้วก็เบอร์นี่ก็ไป ขุดกระปูแดงมาใช่ก็พี่น้อง ขุดอยู่แค่โห้ยว่าโห้ยนี่เนาะกระปูแดงนะ โอ้ย ความโห้ยขุดกระปูแดงก็พี่น้อง เห็นแล้วหูกระปูแดงอยู่นี่เนาะ เห็นนะพี่น้องหูกระปูแดงนั่น สองหู สองหู สองหูพี่น้อง ก็ขุดก็พี่น้อง เห็นกับตัวปูเลยพี่น้องอยู่เลิกพี่น้องโอ้ โอ้ จุ่ม โอ้ย นี่พี่น้องนี่ ได้แล้วนี่กระปูแดงโอ้ย นี่พี่น้อง ใส่คุนี่นี่ โอ้เลิกไปจากทีบแล้วพี่ อยู่เลิกได้ไปหาทุบตัวไหม นี่ท่านมาเมื่อ ได้ปะ
อืม
โอ้ยพี่น้องเอ้ยไปขุดพระโอ้ยกับอันนั้น ยุ่งลายมาขุดทางข้างหน้าพี่ นี่ กระปูแดงแม่ไข่นะพี่น้องนะ เห็นไหมกระปูหน้านะนี่นี่นี่ สองตัว ไปไปวิ่งไปวิ่ง ไปโต๊ะมันได้สามที่ห้าตัวเนาะ นี่กระปูแดงมันอยู่แนวนี้พี่น้อง ไม่ใช่ข้างหน้าเนาะ ไม่ต้อง บ่ต้องไปเฮาปลาฮุกก็ได้แล้วไม่ได้ พักวิดีโอไว้แล้วไม่ทันแล้ว
เห็น หุ่มเห็นหูกระปูแล้วเขาก็ ลงมือขุดเลยพี่น้องเนาะโอ้ย พอมันขุดไวขุดกระปูนี่ เลิกเติบพี่น้องเนาะชุดแขนนะ อยู่แคมเฮอหน้าเลยนะมื้อนี้ว่าโธ่ แดดฮ้อนแดดกาเมฆก็เริ่มมีแล้วพี่น้องเอ้ย
ตัวเลยมันง่ายมันก็อยู่ลึก นี่พี่น้อง มันโชนละมั้ง ตัวบ่
เลิกขนาดเนาะ ทางเบิ่ง
หูเบาหรือมาตัวนี้
ลุบเลยนะหูเบาเห็ด
โอ้ย หือ เบิ่งกัน
เลิกจกเลิกแล้วยังไม่เห็นกระปูอยู่นะพี่น้องนะ
พี่น้องแกงหน่อไม้สุกเรียบร้อยเนาะ แกงหน่อไม้ไล่ใส่กับปูแดงไปเนาะ
อืมพี่น้องกระปูแม่ไข่
มามาพี่น้องมา อืม
อืม
ดู
แกงแบบฮ้อนๆนะพี่น้องนะปรุงมาเดี๋ยวนี้กินเดี๋ยวนี้เลยนะ
อืมคือโต ต้องหนึ่งลึกซิวเต็ม ในเจ้าหน้าที่อ่านเกมนี้ สามนาที หืม สาม แล้วต่อเดียวได้ที่แต่ต่อเสร็จมันห้านาที ใช่ ต่อเลยมันลง ตามไม่ชื่อไม่รู้